สวัสดีค่ะ มาค่ะ ปาหาหมู่กินตำส้มค่ะ กินคนเดียวไม่ชินสักที ข้าวฮ้อนๆ อีกแล้วค่ะ บ่ติดเด้ค่ะ ที่แบบว่า จะแช่ข้าวไว้ยามมื้อคืนเนาะค่ะ ก่อนนอน เพราะว่าโดยความที่ว่าบ่รู้ว่ายามมื้อเช้าเจ้าของจะอยากกินหยังนะคะ แต่ว่าแช่ไว้ก็ไม่เสียหลายเนาะ การแช่ข้าวเหนียวเพื่อที่จะนึ่ง แต่ว่าการแช่ข้าวอะ ที่จริงใช้เวลา 1 ชั่วโมง กับน้ำร้อนเนาะค่ะเนาะ ก็ได้คือกัน โอ้โห ข้าวขาวสวยหอม หอมมาก กินเท่านี้พอ ข้าวเหนียวนึ่ง คือจะกินสังขยาได้ค่ะ แต่ว่าความขยันยังสูงไม่พอ ปัดโดนใส่โดนบ้านค่ะ แฟนบ้านให้ไปกวาดหญ้า หญ้าเก่าที่โดนหิมะทับถมตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วทีนี้หญ้าใหม่มันกำลังจะเตรียมขึ้น เพราะว่าอากาศกำลังอุ่นค่ะ โอ้โห คำแรกก็จะเผ็ดเลยเหรอ มาค่ะ หาแนวกินมากินพร้อมกัน กินเป็นหมู่กัน ถ้าเหงาก็กินเป็นเพื่อนกัน ปามีกล้องเนี่ยแหละเป็นเพื่อน ไม่ใช่ขี้เหงานะคะ มันก็โอเคนะอยู่เหงาๆ เพราะว่าเราจะได้ไม่ไปพูดผิดใจกับใครเนาะ เอาจริงๆ เอาชีวิตจริง เราก็ต้องใช้ชีวิตจริงของเราเนาะ จะไปพูดให้ เหมือนพูดกับแฟนเนี่ย เขาเป็นคนใกล้ชิดเรามากๆ แต่ไม่ใช่ว่านึกจะพูดอะไรก็พูด นึกจะไม่พอใจอะไรก็ไม่พอใจ ก็ไม่ได้นะคะ ต้องเกรงใจกัน มันถึงจะแบบว่า มันถึงจะน่ารักสำหรับเขา ไม่ว่าใครอะ บางคนอะไวต่อความรู้สึกมากแบบพูดนิดเดียวแบบ ไวต่อความรู้สึก แต่เราการที่เราพูดออกไป เราไม่รู้ว่าเรา พูดไปทำร้ายจิตใจเขาไหมเหมือนที่เขาก็เหมือนกันเขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำร้ายจิตใจเราไหมเพราะฉะนั้น ปาไปอยู่คนเดียวมัน หมายถึงว่า เราอยู่คนเดียวที่แบบว่า เพื่อนเราเจอกันพบกัน เฉพาะช่วงเวลาที่แบบว่าเออเราอยากสนุกสนานนะ อยากมีเพื่อนคุยนะนานๆเจอกันที แบบรักษาระยะห่างที่แบบว่าเพื่อนก็คือเพื่อนนะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ที่ คนที่เราจะไปลงอารมณ์ที่จริงเราไม่ต้องลงอารมณ์กับใครเลย <laughs> มาไม้ไหนเอ้ยไม่ใช่ มาอารมณ์ไหน พี่ลีค่ะ กินกับกล้องเนี่ยกล้อง เงียบกริบเลย เราพูดอะไรกล้องรับหมดเลย ปาเป็นคนบ่ค่อยแบบ บ่ค่อยมักกินข้าวฮ้อนๆค่ะ เพราะว่ามันติดมือ แต่ความอร่อยมันอร่อยอยู่นะแต่ว่าความที่เราจับแล้วมันติดมือแต่มือนี่จับอย่างระวังค่ะ ทุกประสบการณ์สอนเราเสมอนะคะ คือจะมาว่า ถ้าเฮาเว้าอีหยังที่แบบว่า บ่ได้คิดว่าคนจะเครียดจะโกรธนะคะ โกรธไปจั่งซี้เฮาแบบ เราไม่รู้เลยเราก็ได้เรียนรู้จากตรงนั้นโอเคพูดแบบนี้เขาโกรธนะ แต่ว่าคนอื่นจะเรียนรู้เราไหมเราไม่รู้ แต่มักจะมีผู้เรียนรู้เราอยู่ คนในชีวิตเรานะ และนั่นสำคัญคนที่ใกล้ชิดที่สุด ถ้าเราไม่เรียนรู้กัน มันก็อยู่ด้วยกัน ยากไม่ใช่ว่า เราเป็นตัวเราแล้วเราไม่ปรับอะไรเลย ก็ไม่ได้เนาะอยู่ด้วยกัน ต้องฟังกัน ไข่กุ้ง กุ้งชนิดนี้ค่ะ หากินได้ในแถบสแกนดิเนเวีย ปะว่ารสชาติมันจะดี ดี ไม่รู้อะ แถบอื่น อย่างเช่นเมืองไทยก็กินกุ้งแบบนี้ กุ้งขาวหรือกุ้งอะไร กุ้งเล็กๆเนี่ย กินเปลือกได้ด้วย เพราะว่าเปลือกมันอ่อน แต่ว่าส่วนมากก็จะแกะนั่นแหละ รสชาติมันดี กลิ่นมันดี มันจะมีกลิ่นคล้ายๆแบบเครฟิช แต่ว่ามันจะกลิ่นคนละแบบ เครฟิชมันจะออกเหม็นๆนะคะ สำหรับบางคนอาจจะคิดว่าเหม็น น้ำกุ้ง เป็นกุ้งที่กลิ่นแรงนะคะ เครฟิชบ่ ชื่อมัน ตัวป้อมๆแดงๆ ปาตัดกิ่งแอปเปิลค่ะมื้อนี้ มันจะออกใบค่ะ ออกดอก ออกดอกออกใบ ตัดให้มันสั้นลง ไม่ให้มันขึ้นสูง แล้วก็อีกอย่างให้มัน ผลมันให้มีคุณภาพ ไม่เกิดลูกเยอะเกินไป ลูกเยอะเกินไปเดี๋ยวแม่ดูแลให้อาหารไม่ได้นะคะเนาะ อันที่สอง ปาคิดอยู่ว่าจะเอาขนมจีนต้มใส่บ่ แต่ปาก็เพิ่งแบบแช่ข้าวนะคะ ก็เลยเอาอย่างเดียว แล้วขนมจีน เอาไว้ทำน้ำยากิน มื้อนั้นปากินน้ำยาขิงค่ะ แซ่บ น้ำยาแจ่วขิง ซึ่งไม่เคยทำกินเลย เดี๋ยวมื้อหน้ามากินกับปลานะคะ เดี๋ยวจะพาเฮ็ด พาทำหรือพากินอย่างเดียวอะ บอกวิธีเอาเนาะ พาไปลอกคนอื่นเข้ามา เคยเห็นมานานแล้ว แล้วก็ทำกิน แต่ละพื้นที่นะคะ มีเมนูที่แบบว่า ข้าวปุ้นส้มตำอะไรเงี้ย มันติดมือค่ะ ต่างกัน อย่างถ้าไปจังหวัดเลย ไปกินตำดองแดง อยู่อุดรก็มีค่ะ ตำดองแดง แต่ก็หาร้านแซ่บก็มีเยอะอยู่นะ <laughs> เยอะเกินไปจนเลือกไม่ถูก แต่ว่าจะถูกปากแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเราว่าอร่อย คนอื่นไม่ได้ว่าอร่อยนะคะ อาหารที่ปาเฮ็ดเนี่ย ก็อาจจะกินได้แค่ปาค่ะ เพราะว่าปาก็บ่ค่อยเฮ็ดแนวกินสู่ไผกินนะ อาหารไทยมันไม่ยาก ทำให้แฟนกิน เขาก็ไม่ได้ว่า เขาชอบนะ แล้วเขาก็ชินกับฝีมือเรา แต่ถ้าทำให้คนอื่นกิน อาจจะไม่ชอบ พริก ไข่เต็มท้อง น้องหมา <coughs> ปลาพาน้องหมาย่างไปป่าเนาะค่ะ ในคลิปก่อน โอ้โห ล้าทั้งสองเลย กลับมาบ้าน นอนเม็บเอ็ดเลดแล้ว นอนราบพื้นทิ้งตัวมากๆ เหยียดขาหน้าขาหลัง ป้าเอิ้นเขานะคะ เพื่อที่จะลองดูว่าเขาจะยกหัวขึ้นมาไหม ไม่เลย กระดิกหัวนิดนึง แต่ยกหัวไม่ขึ้น คือเขาเมื่อยมาก เป็นหมาเล็กๆ ขาสั้นๆ แล้วเดินไกลมาก แล้วเมื่อคืนเราก็นอนหลับดีมากเลย น้องหมาไปทางโน้นแล้วค่ะ ปลาใส่กระเทียมสามกีบบักใหญ่เลยค่ะ ใหญ่ๆ เลยสามกีบ ซ่ามาก ไปอยู่ที่ไหนก็ขาดข้าวเหนียวไม่ได้นะคะ ขนาดต่างชาติยังชอบเลย ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวเหนียวไก่ย่าง คนอยู่บ้านป้าค่ะ คนหนึ่งมักหลาย คันว่าข้าวเหนียวเนี่ย กินแล้วเขาสงสัยรู้สึกแบบขึ้นสวรรค์เลยอะ ถ้าวันไหนที่บอกว่า วันนี้ข้าวเหนียวไก่ย่างนะ โอ้ย ความดีใจคือแบบ ดีใจกว่าได้ของขวัญคริสต์มาสอีก <laughs> ก็ดีแล้วค่ะ คือ อาหารอร่อยที่เราสามารถทำเองได้แล้วทำให้คนที่กินแฮปปี้ได้อะไรเงี้ย จักสิว่าจั่งใด <laughs> ช่างมีความสุขกับอะไรที่ง่าย ข้าวเหนียวไก่ย่างมีความสุขมาก <laughs> มื้อหน้าจะเฮ็ดลาบเป็ดให้กินอยู่ค่ะ อยากกินยอดบักตูมนะคะ ยอดบักตูมซาอุ มันแค่บ้านเราเท่านั้น ที่นี่ไม่มีมาขาย เดี๋ยวจะถาม ที่ตลาดมีบ่ค่ะ เดี๋ยวจะถามร้านเพิ่นเบิ่งอยู่ว่า แต่ว่า คนที่เขาถามหาของแบบนั้น มันไม่เยอะ พอที่ร้านเขาจะสรรหามาเนาะค่ะ แต่คนนี้ คนที่จะกินเนี่ย สรรหาจะกิน แต่ใบเหลียงก็ยังมีนะคะ ใบมะม่วงก็ยังมี ใบมะม่วงแห้งถิ่ม กำไรอะ อยู่กับผักที่ทิ้งอะ ถ้าไม่ได้ทิ้งเนี่ย โอ้ย ร้านก็จะรวยเพิ่มขึ้นอีกเนาะ เริ่มอิ่มแล้วค่ะ ขออภัยเด้อค่ะ ขออภัยเรื่องอะไร พูดเองถามเอง หน้าตาอาจจะแบบ ไม่ได้แต่งเติมอะไร อาจจะดูแล้วไม่สดชื่นนะคะ ปาจะเห็น <coughs> คอมเมนต์นะคะ บางคอมเมนต์ไม่ใช่ของปานะ ไม่ใช่อยู่แล้ว สิ่งที่จะบอกก็คือคนคอมเมนต์เป็นผู้ชาย คอมเมนต์ว่าสมัยนี้หาคนที่จะไม่สวยอะ ยาก แต่เตือนใจ ปาเป็นหนึ่งในสิ่งที่ หนึ่งในคนที่หายาก <coughs> แปลกอีกแล้ว <coughs> คนทุกมื้อเนี่ย งามนะคะ ผิวเนี่ยขาว เอาครีมลูบลูบโฟมลูบลูบ แล้วก็เอาน้ำชะล้างออก ขาวจั๊วะ ปาบอกแฟนนะคะว่าเนื่องด้วยที่เขาบ่ได้ไปเมืองไทยหลายปีเนาะ ถ้าเธอเห็นคนไทยอ่ะ เธอจะรู้สึกอะไรที่แตกต่าง เจเนอเรชันเนาะค่ะที่เปลี่ยนไป <laughs> มีแค่ฉันที่แหละที่ไม่เปลี่ยน แต่เขาก็ไม่ได้ว่านะ ไม่คิดจะเปลี่ยนบ้างเหรอ ไม่คิดจะทำอะไรบ้างเหรอ เขาไม่พูด เขาไม่ แล้วก็ถามเขา ว่าเขาต้องการให้เปลี่ยนอะไรไหม เขาก็บอกไม่ต้องเปลี่ยน โอ้ยดีใจมากค่ะ <laughs> ถ้าเขาเปลี่ยนเนี่ย โอ้ยแม่คงจะกดดันมากอะลี นอนแล้วค่ะนอนแล้วน้องหมาป่า โอ้ยกินอันนั้นแล้วมันกัดปาก เป็นคล้ายๆเขาเอิ้นยังไง กระทิงแดง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะ เจอกับของแปลกคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามกัน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณการเป็นเพื่อนกันกินข้าวไม่มีอะไรมากนะคะ ปา จะมาหาเพื่อนกินใหม่ในวันหน้านะคะเนาะ ซึ่ง มีอะไรแนะนำได้นะคะ แล้วก็ขอให้ดูคลิปที่ตัวเองชอบ แล้วก็รู้สึกว่า ถูก เขาเรียกว่าอะไรอะถูกใจดูมันจะทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ไม่รู้สึกแบบขัดใจตัวเองนะคะเนาะ เอาจริงๆว่าคนเราถ้าขัดใจก็ไม่ดูอยู่แล้วนะคะเนาะ เพราะว่าเราต้องเสียค่าไฟค่าเน็ต ค่าเน็ตอาจจะตายตัวรายเดือน แต่ว่าค่าไฟนี่เราต้องชาร์จแบตเนาะมันจะโอ้เสียเวลาด้วยนะ ถ้าเราไม่ดูคือความรู้สึกไม่ชอบ นะคะ ทำให้แบบ ปาคิดถึงเป็นห่วงนะคะเนาะว่าเดี๋ยวดูคลิปปาไม่ได้อะไรนะคะเนาะ นั่นแหละค่ะก็ขอบคุณมาก ๆ ที่กินข้าวเป็นเพื่อนกันนะคะบายค่ะ